มาแน่นอน Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า FE มาพร้อมกันกับ แรม แปด กิก แต่ใช้ชิปอะไรนั้นไปดูกันดีกว่าค่ะสำหรับข่าวนี้นะคะก็เป็นข่าวลือนะคะจากทางที่ว่าตัวของ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า FE นะคะได้ใช้งานตัวชิปเซตนะคะเป็นตัวของ Exynos สองสี่ศูนย์ศูนย์ อี ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาคาดการณ์กันไว้นะคะว่าจะใช้งานชิปเซตเนี่ยตัวเดียวกันกับตัวเดิม อย่างในตัวของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ FE นั่นเองค่ะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็ยังมีบางข่าวลือนะคะที่บอกเหมือนกันว่าอาจจะได้ใช้งานชิปเซตนะคะเป็นตัวของ Dimensity เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ แทนนะคะแต่ทั้งหมดเนี่ยก็ไม่มีข่าวไหนที่เป็นจริงเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะก็เป็นข่าวลือนะคะจากการที่ว่าทาง Geekbench เนี่ยก็ได้ใส่ข้อมูลนะคะของ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า FE นะคะตัวต้นแบบเข้าไปในข้อมูลบน Geekbench เรียบร้อยแล้วนะคะโดยข้อมูลดังกล่าวเนี่ยขึ้นออกมานะคะว่าชิปเซตที่ใช้เนี่ยเป็นตัวของ Exynos สองสี่ศูนย์ศูนย์ นั่นเองค่ะ ไม่ใช่ตัวของ สองสี่ศูนย์ศูนย์ อี แต่อย่างใด แล้วก็ไม่ใช่ตัวของ Dimensity เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ อีกด้วย ซึ่งถ้าหากว่าเปรียบเทียบกันนะคะ ตัวของ Exynos สองสี่ศูนย์ศูนย์ กับ สองสี่ศูนย์ศูนย์ อี เนี่ยก็เรียกได้ว่าในตัวของ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า FE จะได้ในส่วนของ Core ซี พี ยู ที่มีความแรงมากกว่าค่ะ ส่วนในตัวของต้นแบบนี้นั้นนะคะ ก็ได้ให้ข้อมูลเอาไว้ว่าจะมาด้วยกันกับนะคะ ขนาดความจุแรม แปด กิก รองรับการใช้งาน Android สิบหก ได้นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ย ก็คาดว่านะคะ ตัวของ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า FE จะเปิดตัวมาในช่วงของเดือนกันยายนนี้เป็นอย่างเร็วนั่นเองนะคะส่วนด้านของ Google เนี่ยเขาก็มีแผนที่จะปล่อยการใช้งาน Android สิบหก ในเดือนหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องปกติมากๆเลยที่หากว่าการเปิดตัวตัวของ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า FE จะเป็นรุ่นแรกนะคะที่ได้ใช้งานนะคะ ตัวของ Android สิบหก ในตัวของซีรีส์ของ Samsung นั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวของ S ยี่สิบห้า FE นะคะ ดูแล้วเนี่ยถ้าหากว่าตามข่าวลือที่ออกมานะคะ เหมือนจะมีการอัปเกรดกล้องหน้าให้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย แต่กล้องหลังนะคะ ก็ยังไม่ได้มีข่าวลืออะไรออกมาแน่ชัดมากนักนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร อันนี้เนี่ยถ้าหากว่ามีข่าวลืออะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวเตยจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ